ท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ วันนี้เป็นช่วงกลางวันเนาะวันนี้เป็น เป็นวันที่เจ็ดวันที่แปดนั่นเพื่อนวันที่แปดแล้วอันนี้ แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบแปดเนาะ พาท่านผู้ชม มาอยู่ที่ ชนบท ของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะในทุ่งนาตอนนี้เต็มไปด้วยฝูงวัวฝูงควายเพื่อนหากินในทุ่งนาเนาะช่วงหน้าแล้ง ในทุ่งนาก็แห้งแล้งเพื่อนนี่ในคลองรอบถนนนี่มีแต่ดินแห้งแตกไปหมดเลยนี่ น้ำแห้งหายไปหมดแล้ว ฝูงควายเดินกินหญ้าฝูงวัวเดินกินหญ้าในทุ่งนาเนาะ กินหญ้าตรงนี้เสร็จต้องเดินหาน้ำกินอีกเพื่อนรู้น้ำอยู่ตรงไหนนี่เรายังไม่เห็นเลย เห็นแต่ฝูงวัวฝูงควายเต็มไปหมด ไม่รู้เขาเดินไปกินน้ำตรงไหนเพื่อนตอนช่วงกลางวันนี่ โอ้เต็มทุ่งนาเลย นี่ เดินเป็นฝูงใหญ่เลยเต็มทุ่งนาเลย เดินกินหญ้าเสร็จกินน้ำตรงไหนเนาะนี่ น้ำแห้งหมดแล้วเด้อตอนนี้ ชาวบ้านที่นี่ทำนาเพื่อนเป็นชาวนาทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่เนาะ ทำนาเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จหมดปล่อยวัวปล่อยควายลงทุ่งนาแบบนี้เลยเนาะสบายสบายไม่ต้องดูแลช่วงกลางวัน ฮ่าฮ่า ไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องมาดูวัวดูควายช่วงกลางวันหรอกเพื่อนโอ้หนูลูกควายนอนแล้วนอนใต้แม่แล้วแม่ก็กินหญ้าอยู่ นอนในร่ม ไม่ใช่ร่มไม้เพื่อนเพื่อนนอนใต้แม่ก็ยืนกินหญ้าอยู่ บังแดดลูกควายก็นอนอยู่ข้างล่างแล้วหนู ลมแรงมากแต่แดดก็แรงด้วยก็เลยร้อนเนาะ บรรยากาศไกลจากหมู่บ้านตรงนี้ทุ่งนาไกลมาก ควายก็เดินกินหญ้าวัวก็เดินกินหญ้ารวมกับควายเลย ไม่ได้แยกกันเนาะ กินรวมกันอยู่ตรงนี้แหละทั้งวัวทั้งควายนี่เดินปะปนกันไปหมด ช่วงหน้าแล้ง ฝูงควายก็หาน้ำฝูงวัวก็หาน้ำกินหญ้ากินเด้อ อาจจะกินเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงกลางวันเนาะ เพราะว่า ไปเดินหาน้ำกินก็คงไม่ได้กินหญ้าหรอกเพื่อนเพราะว่าน้ำอยู่ไกลเนาะแหล่งน้ำนี่ ทุ่งนากว้างใหญ่ มองไปทางไหนก็มีแต่ฝูงวัวเลย มองไปไกลๆก็จะเห็นฝูงวัวอีกเหมือนกันเนาะ ควายและวัวเดินปะปนกันหากินหญ้าในทุ่งนาเนาะ บรรยากาศช่วงหน้าแล้งแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เรา บรรยากาศตามทุ่งนาเนาะ โอ้ อากาศก็ร้อนลมก็แรง วัวบางกลุ่มก็นอนตากแดดตามทุ่งนาเลยเพราะว่าวัวจะชอบอากาศร้อนเนาะ แต่ควายไม่ชอบอากาศร้อนเพื่อนชอบอากาศเย็น อากาศหนาวมากกว่า เป็นบรรยากาศตอนช่วงกลางวันเลยตอนนี้ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนาะ วันนี้ก็มีโอกาสผ่านมาทางทุ่งนา ก็เลยเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกันนิดนึง